ก็ออกมาเลยครับผม นับหน่อยจะกด V ให้จริงนะครับทุกคน หนึ่ง สองสาม จัดมาเลยครับผม ขอบคุณครับทุกคน นี่นี่อันนี้อันนี้พี่เขาชวนผมตีฮอนจริงๆนะเว้ยทุกคน เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูรูป น่ารักไหมนะครับผม แต่ว่าพี่เขาค่อนข้างแบบว่า เอ่อ ถ่ายรูปเซ็กซี่ครับทุกคนเข้าใจคำว่าเซ็กซี่ป่ะครับ อ่า รูปไหนดีวะ อ่า รูป โหมีแต่รูปเซ็กซี่ทั้งนั้นเลย อ่ะ รูปนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ครับ นะครับ พี่ไม่ค่อยอยากจะแบบเปรียบเทียบแบบใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย กระเทย เอ้ย ทิทิฟฟานี่ก็กระเทยดิไอ้ไฟ น้องเกมนี่เป็นกระเทยป่ะครับเนี่ย
กระเทยก็แย่ไงเดี๋ยวพี่นิวคิดถึง
ขี้โม้
ไม่คือเขาก็คิดถึงด้วยเขาก็เลยตื่นมาคุย
คำว่าคิดถึงอ่ะ ถ้าไม่รู้สึกอย่าพูดดีกว่านะครับ
สัตว์นั่นมันคำ
ชอบผู้ชายที่หน้าตาป่ะครับ
ไม่ใช่ทุกคนแฟนเก่าเก็บหน้าเหี้ยพี่
นี่น้องเกฟเปรียบเทียบขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่จะให้พี่จะให้พี่เข้าใจไงว่าเกฟอะไม่ได้ชอบคนที่หน้าตาแต่แบบว่าเออเฮียเอาฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือน้องเกฟบอกกับบอกเกฟบอกว่าแฟนเก่าน้องเกฟหน้าเฮียกว่าพี่อีก ก็แปลว่าพี่ก็เฮียแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่ไม่โอ้โห my god หมายถึงว่า เอาไงดีอะ เปย์ใครเลยนะ
เจอทุกคน
ยังไม่ได้เปย์ใครมาวินอะไรมาวินแค่ไปกดง้อเขาเฉยๆทุกคนใจเย็นดิ
อ้าว เอ้ย เปล่า user มันก็พิมพ์ไปเรื่อยเปื่อยแอบทำไมเราต้องร้อนตัวด้วยเนี่ย
มาวินเป็นเพื่อนเกฟง้อมันทำไมก็เกฟเคยแบบเออน่ะมีเรื่องส่วนตัวกัน
กูกูไม่เห็นมีใครพิมพ์อะไรเลยนะเนี่ย
เกฟเห็นมาวินเดี๋ยวมาวินเต็มเลยเนี่ย ไม่ใช่แต่พี่แต่เกฟอะคือเขาบอกจริงๆชอบใครอย่ากดให้คนนั้นเยอะ อันนี้จริงจังเลยนะ
เอ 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 ด็อปเปอร์ ตัวจริงมาวะเนี่ย กูว่าตัวไก่แน่นอน เอ้ย ตัวจริงนี่ฮาเลยนะเนี่ย เอ้ย โอ้ไอสัตว์กูนึกว่าเขามาจริง กูให้สีหัวแดงเลยถ้าเขามาเนี่ย ขอบคุณด้วยนะครับผม อ้าวก็แปลว่าคนที่ชื่อ เอ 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 Dopper ที่กดลิงก์ให้พี่สองตัวตะกี้ก็มาเปย์พี่อะดิใช่ปะ
โอ้ยน่าเบื่อ
อะไรอ่ะ อ้าว งั้นคนที่ชื่อว่าหมวยซิมที่เป็น วี พี ก็เปย์พี่อะดิ อ้าว อ้าวน้องหมวย
พูดเยอะ
อันนี้คืออะไรอะครับกดกดยี่สิบลูกอมนี่ให้ทำอะไรครับเนี่ย
ไม่ไม่ทำแหละ
ทำไมต้องกดให้ยี่สิบลูกอมด้วยอะครับผม
ให้กดเท่าไหร่
คนมันไม่มีใจไงเลยไม่คิดจะกดใจให้อะนะ
อ่ะให้ให้ให้ ใจ ใจเรามีดวงเดียวนะรักษาไว้ดีๆ
แหม กูเห็นไปกดให้เยอะเลย
<laughs> กดไปดวงเดียวเหมือนกันแหละ
ต่อให้เกฟให้ใจพี่อ่ะพี่ก็ไม่เคยได้ใจเกฟอะครับผม
เกมให้ไปแล้วพี่นิว
ถึงเกฟจะให้ใจพี่อ่ะแต่ใจเกฟก็ยังมีคนอื่นอยู่อะครับผม
ไม่มี จะมีใครแล้ว
รักกันจริงมันต้องมีสี่ใจ หลอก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  น้องเกฟเคยฟังเพลงนี้ป่ะครับ แต่คนที่กดหัวใจให้หลายๆดวงเขาว่าเป็นคนหลายใจน้องเกฟว่าป่ะ
เอาไงนี่มึงเอาไงเนี่ยเอาไงเอาไง
คือคนรักจริงอ่ะแค่กดหัวใจเดียวก็สำคัญแล้วครับไม่จำเป็นต้องกดแบบอะไรหลายใจเงี้ยมันดูแบบไม่จริงใจ
แป๊บแป๊บ แป๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้ แป๊บ
แป๊บอะไรน้องเกฟ
แป๊บหนึ่ง
ทำอะไรเนี่ย
<coughs> แป๊บหนึ่งนะ
ทำอะไรวะ
เรื่องของเกฟรอดูไปเถอะ
ทำอะไรวะ รอดูไปด้วยอ่า
ช่วงนี้เกฟเสียตังค์เยอะศาสตร์
อ้าวแล้วจะเสียทำไมอะครับผม
ไปแกล้งพี่ปอน
อ๋อ
ไม่ได้เสียตังค์เยอะหรอกแค่อยากไปแกล้งเขาเฉยๆ
นี่ต้องรู้ปะ
เล่าให้ฟัง
อ๋อ
เราควรแบบเล่า
ปอนปอนที่เป็นดีเจเก้าห้าเก้าอะเหรอ
ใช่ที่เขาโดนบึ้มแป้งอ่ะ
นี่อยากรู้เหรอ
แต่คนนะ
แล้วเมื่อไหร่จะมาเป็นเกฟเก้าห้าเก้าสักทีอะครับ
อยากให้เป็นเหรอ
ก็อยากให้เป็นอะแล้วอยากเป็นปะล่ะ
ก็ ก็ก็ก็ได้ดูอยู่
แต่มันแต่คือเก้าห้าเก้าเข้ามามันต้องมีกฎระเบียบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือมันต้องไปทานข้าวกับหัวสังกัดที่ชื่อว่านิวก่อน
นั่นหัวสังกัดเหรอ
ใช่ไหมครับทุกคน อันนี้มันคือกฎระเบียบที่ตั้งกันไว้ เห็นป่ะ
โอ๊ย ชวนดีๆก็ได้ชวนดีๆก็ไปแล้ว
เออคือมันต้องไปกินข้าวแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่คอนโดน้องเกฟเพื่อคุยเรื่องความสัมพันธ์อะไรประมาณ
มาขอให้มาพี่นิวอย่ามา
เอาจริงๆ เอาจริงๆนะพี่
อย่ามาปากดี
ถ้าพี่ไปคอนโดจริงอ่ะให้อะไร ไอ้ให้ไปจริงเหรออ่ะ
ได้มามา
เชี่ยกูจะ
คนเดียวไม่ไม่กลัวอยู่แล้วมาดิ
กูกูจะโดนลงพันทิปปะเนี่ยเด็กอายุสิบเจ็ดชวนคนอายุยี่สิบเอ็ดไปคอนโดเนี่ย
เกไม่ได้ชวนก็พี่บอกพี่จะมาเกก็บอกมาก็มาสิ
ปกติผู้ชายต้องหลอกผู้หญิงไปคอนโดนะเนี่ย
<laughs> แล้วเกมเกมไม่ได้หลอกพี่ไปคอนโดนะ
อันนี้คือ
เกมบอกว่าอยากมาก็มา
อันนี้คือเต็มใจเลยใช่ป่ะครับ
ก็แบบถ้าเธออยากมาเธอก็มา ในห้องเรามีไอติมเยอะ
เฮ้ย สวัสดีรองประธานสังกัดพี่ไมค์คิตตี้ด้วยนะครับผม รองประธานมารองประธานมา รอสิบแปดก่อนอะไรเมิงอะไรเมิง
<laughs>
น้องเกฟพี่ไม่ค่อยอยากจะบอกน้องเกฟเท่าไหร่นะเว้ยแฟนเก่าพี่คนล่าสุดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่คนล่าสุดสองคนล่าสุดที่เลิกมาครับผม
อือฮึ อือฮึ
เป็นลูกเจ้าของเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
แป๊บนึงนะพูดภาษาเซ็กซี่
อ้าวเมื่อกี้กูโม้ให้
<coughs> ตอแหลสัตว์ เปล่าเกพูดกับเพื่อนเกพูดกับเพื่อน
นี่นี่รู้ไม่จริงแล้วทำพูดนี่หว่า ไม่เชื่อไป search เฟซบุ๊กดูก็ได้ครับผม อ๋อมแอมอ๋อมแอม เอฟ เอช เอ็ม ไป search ดูเลยครับผม
คือ
นัชนกอะครับไป search ดูได้
ขอชื่อเฟซหน่อยดิจะได้ดูว่าเป็นเพื่อนพี่ชายเก๋เปล่า
นั นัชนกอะนะ
ขอชื่อหน่อย
ขอ ถ้าเกิดชื่อเฟซมามันก็มีนมมาดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกดูเองแบบส่งเขาเรียกว่าไงวะชื่อสะกดยังไงแป๊บนึง
เอ่อชื่อเหรอสระไอ สระไอ
ฮะสระไอแป๊บนึงแป๊บ
อ๋ออ๋อเออเออโอเคโอเคโอเค
เออแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ
สระไอเอายังเนี่ยจะได้บอกถูก
แป๊บ สระเดี๋ยวไอมานี่ไอระดาอะไรป่ะน่ะไอระดาถูกเหรอ
อ่า ใช่ไอราดาเออใช่คือพี่จะบอกว่าคนนี้พี่ เอฟ ซี
เออเรื่องของแกเหอะอยากรู้มั้ง
อ่า ก็บอกเฉยๆไงว่าไอราดานี่คือ เอฟ ซี
ลำใหญ่
คนนี่ขนาดพี่เขาแบบเป็นพี่สาวนะเว้ยแต่คนที่สำคัญยังไม่มากดไลค์ Facebook อะเสียใจวะ
กดไลค์อะไรอ่ะ
โหโพสต์ล่าสุดก็ไม่เห็นมากดลงกดไลค์กันบ้างเลย
เฮ้ยสงสารคนป่วยว่างนอนป่วยอยู่เนี่ยจริงๆ
อ๋อ
ซื้อเคยจะคิดแบบว่าซื้อยามาให้ไหม
ถ้าเคยก็ซื้อให้แล้วดิ
รำคาญ
อ่าอ่าโอเคโอเคนี่ชื่อเฟซเขานะ
นี่ตอนแรกอะไรไหนไหนไหน
ณัฐพงษ์เว้นวรรคปุ้ยสงคราม
อะไรของแกวะ
อ้าวก็เพื่อนพี่ชายเกฟไง
ไม่ใช่แล้วนะ เออเมื่อกี้แกบอกว่าให้ให้หัวใจเยอะแปลว่าหลายใจใช่ไหม
ใช่
<coughs>
จะเล่นอะไร ขอแต่งงานพร่ำเพรื่อเนี่ย ดูดิ ขอแต่งงานพร่ำเพรื่อ
เปล่า
ดูดิทุกคน คิดจะขอก็ขอถ้าไม่มีใจจริงอย่ามาขอแต่งงานได้ป้าพร่ำเพรื่อเดี๋ยว
เกฟไม่เคยส่งเอาจริงตั้งแต่เกฟเล่นท้องมาแล้วเว้ยเกฟไม่เคยส่ง marry me ให้ใครเลยนะ
โมอีกแล้ว
เคยเลยจริงๆ จริงๆพี่
เนี่ยขอ
เกฟไม่เคยส่งเลย
ขอแต่งงานพร่ำเพรื่อนะเนี่ยเราอ่ะ
เนี่ย marry me ไปแล้วเนี่ยเอาแหวนไปด้วยปะ
น่าดูดิ แหวนแหวนนี่เต็มนงเต็มนิ้วหมดแล้วมั้งเนี่ยฮะส่งให้กิ๊กแต่ละคนเนี่ย
เกฟไม่เคยส่งจริงๆเว้ย marry me เนี่ยจริงๆอันนี้จริงๆเลย
เดี๋ยวพี่ส่งคืนให้เอาปะไว้เดี๋ยวมาเป็นดีเจสังกัดพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ทะลุให้เลย
จริงว่า
แต่ว่ามีคนชื่อเกฟเคยสอนพี่ว่าอย่าเอาเงินไปไปผู้หญิงเลยเดี๋ยวพี่ก็ส่งทีละนิดทีละหน่อยก็พอละ
ถ้าเปย์เขาอ่ะไม่ว่าหรอก เปย์เขาได้
อ๋อใช่หรือเปล่า
เอาเงินมาเปย์เขาเถอะ <laughs>
งั้นเกฟเปลี่ยนชื่อเลยจาก G A V E อ่ะเติมเก้าห้าเก้าไปเลยเดี๋ยวพี่คุยกับหัวสังกัดให้
เอาเลยเหรอตลกรีบเหรอ
เอาพี่ให้เปลี่ยนตอนเนี้ยเปลี่ยนปะล่ะ
เอาตอนนี้เลยเหรอ
เออ
บ้า
ฮะ เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอแบบพอแบบมีกิจกรรมปุ๊บเดี๋ยวให้ user ไปพิมพ์เลย เอฟ ซี ดี เจ เกฟ เออ
บ้า
ไม่ต้องแบบขนาดไม่มีเวลก็มี เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงนะเนี่ยนี่ซีเรียสแล้วเนี่ยเอาไงเอาไง
ก็ ก็เออ
แต่เป็นดีเจสังกัดพี่มัน ขึ้นไมค์ทุกวันได้เปล่า
ช่วงเกลก็เกลว่าเกลว่างตลอดอะ
อ๋อแล้วจะขึ้นถ้าจะขึ้นนี่จะขึ้นเวลาไหนอ่ะ
ดูก่อน
หรือจะขึ้นใกล้ๆกับเวลากิ๊กเก่าก็ได้นะ
กิ๊กเก่าใครอะพี่ เกลไม่ คือเกลไม่เคยโอ้
สักสี่ทุ่มเป็นต้นไปอะไรประมาณนี้
ลำไย
ไม่พี่ก็หมายถึงกิ๊กเก่าเกฟอาจจะเป็นเออเดี๋ยวเขาลงไมค์เรียงวะ เดี๋ยวไม่ใช่เขาไม่ลงไมค์แล้วไปไปยิงใส่เขานี่ฮาเลยนะเนี่ย user วิ่งไปบอกนี่อ๋อยังไม่ลงไมค์ไม่เล่นดีกว่า แหมนี่นี่ถามจริงนะเกฟนะ
จ๋า
เจอเจอเฟซได้ไงณัฐพงษ์ปุ้ยสงครามอะเฟซพี่
เขาคือใคร
อ้าวออมแอมไง เอฟ เอช เอ็ม
ตลกแล้วเดี๋ยวเกลเข้าไปดูเองก็ได้
เออเข้าไปดูดิ ถ้าเกฟทักไปอ่ะเขาไม่ตอบเกฟหรอกไม่เหมือนพี่เว้ยแบบทักอะไรไปก็ตอบพี่เสมออ่ะ
นี่ไงออมแอม เอช เอ็ม นี่คือเพื่อนพี่ชพี่ชายเกฟเลยเนี่ยใช่เลยคนนี้เลย
ใช่เหรอเพื่อนเหรอ
เออเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกรเลย
ใช่เหรอเพื่อนนี่คือเพื่อนยังไงอ่ะ
เพื่อนแบบที่รู้จักกันเลยเพราะเขาเรียนรังสิตเหมือนกันนิเทศเหมือนกันไง
จริงอ่ะ
เออ
ออมแอมก็เพื่อนพี่เหมือนกัน
จริงป่ะ
เออพี่เรียนครุออมแอมเรียนนิเทศ
หึมหึม
เป็นเพื่อนเหมือนกันเจอกันบ่อยไง
ใครถาม
พี่อะขับรถซิ่งออมแอมก็มาเป็นคนถือร่มให้รถพี่เองอะครับ
ตลกเป็นนักแข่งไง
แล้วพี่เคยโม้ปะล่ะพี่พี่เคยโม้ปะล่ะ แน่แน่แน่นี่ถ้าไม่ติดว่าวันนี้ลงใหม่นี่ล่อถึงแต่สี่ทุ่มเลยนะรู้ป่ะ
อืม <coughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะหา หาหาความรักให้คนชื่อเลนและบิดซะหน่อย
อ๋อเลยแล้วพี่
ทุกคนครับพรุ่งนี้ผมขึ้นไมค์ทุ่มทุ่มครึ่งเวลาเดิมนะครับ จัดหกโมงแล้วรู้สึกว่าแม่งเร็วเกินไปไม่ใช่เวลาตัวเองเลยอะไรประมาณนี้
<laughs>
เออเนี่ยเดี๋ยว add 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 เฟซพี่สาวพี่ไปด้วยนะแม่พี่เองอะไอระดาสุกเกษมอะ
รำคาญอ่ะ
เข้าใจว่าต้องรู้จักหันรู้จักญาติผู้ยงญาติผู้ใหญ่บ้าง
รำคาญอ่ะ รำคาญอ่ะ
เช็ดแค่เดี๋ยวกูก็เตะกลับบางนาเลย
เตะกับทำไมบางนะ
เอ้ยถามจริงอ่อนนุชนี่มันสามารถทะลุมาซีคอนได้ปะ
<laughs> ได้ค่ะเก็บไปบ่อย
ซีคอนอะนะพี่ก็ไปบ่อยเหมือนกัน
หออยู่แถว หอเพื่อนมันอยู่แถวนั้นไง
จริงอะ
อืมเก็บนั่งไอ้นี่แท็กซี่ไป
ฝนตกปะ
ฮะ
ฝนตกปะ
วันเนี้ยนะ
เออให้พี่ไปหาปะล่ะ
ตก
เนี่ย
บ้า
ไปกินบาร์บีคอนปะ
พี่แม่งซุยทุกวันอะแม่งพูดบอกมาหาสุดท้ายมึงก็ไปเล่นเกมอยู่ห้องเล็กรำคาญแม่งพูดอยู่นั่นแหละ
ก็ เกฟเป็นวีพี่พี่จะไปเลี้ยงเกฟที่ซีคอนก็ได้ไม่ใช่เหรอครับใช่ปะครับพี่โบ๊ทเนี่ย ใช่ปะล่ะ
ไม่อันนั้นมันก็โอเคแบบมันก็โอเค
จ้าอ่าจ้า วี พี ก็ต้อง take care ให้เต็มที่
จ้า
หรือว่าถ้าฝนตกหนักจริงๆเดี๋ยวพี่จะซื้อซื้อของแบบว่าของกินอย่างเงี้ยเอาไปให้เกฟที่คอนโดอย่างงี้มันน่าจะเจอดีกว่าเนาะ
แขวนอยู่หน้าคอนโดนะฝากยามไว้เดี๋ยวลงไปเอา
รถไหนตอนแรกชวนพี่ขึ้นคอนโดไม่ไม่พูดแล้วเหรอ
ใครชวนมึงอะขอขึ้น
ทุกคนเมื่อกี้ก็ชวนผมขึ้นคอนโดป่ะครับ
ไม่ต้องพี่นิวอะขอขึ้นไม่ต้องมาพูดเลย
อะไรเกฟเป็นคนชวนขึ้นเองอะไรเนี่ย
เคฟชวนอะไร ทุกคนแม่งไม่ใช่ละ
เป็นคนชวนเองแท้
ไม่เขาไม่ได้ชวน
ๆโม้อีกแล้ว
<laughs>
แหมพี่โบ๊ทสองทุ่มเจอกันครับพี่นี่ผมผมคุยค่าเวลารอพี่นะครับเนี่ย ใช่เกฟอันนี้ก็เรียกว่าคุยค่าเวลาหรือคุยแบบมีเวลาให้อะ
แบบมีเวลาให้
อ๋อนี่ผมคุยแบบมีเวลาให้ระหว่างรอสองทุ่มเลยนะครับพี่
รำคาญ
เกฟเปิดเปิดกล้องดิดีเจดีเจเก้าห้าเก้าเปิดกล้องโชว์หน่อยดิเกฟ
ตลกและวันนี้หน้าวันนี้ป่วยจริงขี้เกียจ
เฮ้ยเอาหน่อยดิใสๆได้เปล่านิดนึงนิดนึง
ไม่ก็เห็นแค่หน้าครึ่งหน้าเก็บจะเอาอะไรวะ
จัดไปครึ่งหน้าครึ่งหน้าไปจัดไป
ไม่เอา
อย่าให้เสียฟอร์ม
พี่นิวมึงแม่ง
ได้เปล่ากับกับพงกับพี่ได้เปล่า
ไม่คือวันนี้เก็บโอ้โหเก็บป่วยจริงจัง
ป่วยแล้วไงเปิดไม่ได้ใช่ปะล่ะ เพลงมา
อ่า
จะเปิดเพลงแล้วนะ
วันนี้สั่งกดของขวัญให้นะ
เนี่ยดูดิเกฟเห็นเห็นป้ายไฟป่ะ เอฟ ซี เกฟครับเกฟเปิดเถอะนะครับผมอะไรประมาณเนี้ยเห็นป่ะ เกฟสงสารคนที่เขารอดูเกฟบ้างดิ
เปิดก็เห็นแค่ แค่อ่าโอ้เกฟก็เปิดทุกวันแต่วันนี้เกฟขอไม่เปิดวันนึงไม่ได้วะ
วันนี้พี่ไม่พี่ไม่ได้แกล้งใครพี่รอคุยกับเกฟเลยนะครับเนี่ย
วันนี้เขาไม่เปิดวันนึงไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้
เอฟ ซี เกฟชิบหายละ
พี่นิวว่าไงครับคุณน้องดิน นี่เนี่ยพี่
อ้าวดิน
เฮ้ยเฮ้ยอย่านอกเรื่องตลกตลกตลก
อะไร
ในเกฟเห็นป่ะ เอฟ ซี เกฟเต็มหน้าห้องอ่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะ
อ่า
ไม่เปิดไม่เปิดนี่ก็หมาแล้วอ่ะหมาลูกตาเดชไม่ใจเลยเนี่ย
อ้าวดิน ปากระวังระวัง
นี่ จะชวนไปออกเดทแล้วก็พาเธอไปเดทดอกไม้ถ้าเธอไม่ไปเดทกับเราก็คงเดทสมอลเล่
ฟ้องป้า ฟ้องป้า จะฟ้องป้า
คิ้วพ่อใหญ่มากนักหรือไงฮะ
ใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวรู้
ก็แค่เจ้าของบริษัทอ่ะ ต่อยกับพี่
เดี๋ยวรู้เหลือง
ต่อยกับพี่โบ๊ทเปล่า
<laughs>
เรียกพ่อมาต่อยกับพี่โบ๊ทเปล่า ใจเปล่าใจเปล่า นี่ถามจริงที่ที่โพสต์ไป status ล่าสุดเนี่ยมากดไลค์กันปะ
ไหนอันไหนเดี๋ยวเขาเข้าไปดูแบบเขาไม่ได้เข้าเฟซเลยเขาหลับ
ใช่หรือเปล่าอ้าว เห็นมากดเห็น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 ตอนแรกมากดไลค์ในกลุ่มไงแล้วแบบว่า
ไหนเอาแบบเฟซ
status พี่ที่อัพไปอย่างเงี้ยไม่เห็นมีเกฟเลย
หลับไปเลย ไลแล้ว
ดีเจอย่างเยอะครับมีกิจกรรมแน่นอนครับทุกคน นี่เดี๋ยวสองทุ่มเดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมแล้วนะครับเนี่ย อ่า ถ้าไม่ถ้าไม่เด็ดอ่ะผมให้เตะพี่โบ๊ทเลย ห้องไหนครับเดี๋ยวผม warp ไปห้องบนครับทุกคน เดี๋ยวเร็วเปิดหน้าก่อนเนี่ยพี่จะได้แบบลงไมค์แล้วโอนยุทธไปห้องใหญ่ไงเพื่อที่จะดูกิจกรรมแล้วนะ เป็นไงครับ พี่โบ๊ท น่ารักอะครับผม
เห็นแค่นี้นะตลกแล้ว
ร้องเพลงแพ้ทางให้ฟังหน่อยครับผม
ไม่พี่พี่อย่าบังคับตบจริงๆนะหมันไส้แล้วนะหมันไส้แล้ว
จูนเสียงให้ user ฟังหน่อยครับผม
ไม่
คนบ้าอะไรแม่งจูนเสียง
ไม่คือเกมไม่ได้วอร์มเสียงพี่คือเกมทำเล่นๆเฉยๆคือเกมแค่แบบเบื่อแล้วเกมก็ทำไม่ได้วอร์ม
แบบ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 
พี่ไม่บอกตอนไหนว่าเกมวอร์มเสียงวะ
แบบ แบบแบบอะไรอะ แล้วพอเวลาร้องมาก็ฉันแบบอะไรอ่ะ
ถ้าอยากฟังดีๆต้องไปฟังที่เก็บไลฟ์ในเฟซเว้ย
อ่าจะรอดูแล้วกัน
เออ
บอกฝันดีอยู่พี่ดิ
ฝันดีอยู่ทุกคนนะคะจูบูจูบู
แล้วไหนบอกตอนแรกไม่สบายไง
<laughs> ก็ไม่สบายอะทำไมอะ
ขี้โม้อีกแล้วแล้วนี่กูสรุปกูเป็นพี่พี่หรือเพื่อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นคนรู้ใจ
ขอดูหมวกกันน็อกได้ปะ user ถาม
รำคาญ
ไหนขอดูแก้มหน่อยได้ปะเวลาไม่ได้ปัดนี่เป็นยังไงได้ปะ
ก็เนี่ยก็เหมือนเดิม
ไหนเลงนิดนึง
อ้าว
เป็นคนผิวขาวเหรอเราอ่ะ
ใช่คือเก๊อะทุกวันนี้ที่เก๊แบบทาครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าเก๊มันเห็นเลือดเว้ย
อืม สเปคสเปค เข้าทางเลยขาวนี่ขาวขาวมากๆเลยปะ
ขาวดิขาวจนเห็นแบบตาเห็นเส้นเลือดอะ
อ๋อเป็นปะทำเป็นปะ
ฮะ
ทำเป็นปะ
ทำเป็นอะไร
ทำทำผมเป็นปะ
เป็น
อ๋อ
อย่ามาเล่นอะไรแบบนี้ดิไม่ค่อยรู้เรื่องเว้ย
ก็ ไม่ไงคือปกติเห็นทำแต่หมวกกันน็อกก็เลยอยากรู้ว่าทำผมเป็นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไง
ตัวเองก็หมวกกันน็อกเหมือนกันแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อแล้วกันแกโอเคอะ
เคเค
บอกฝันดี user พี่ยังครับ
บอกไปแล้วไง
โอเคนะครับทุกคน ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ วี ไอ พี วี ไอ พี สวยอะครับผม วี ไอ พี สวยอย่างเงี้ยแหละครับผม ผมว่าทุกคนนะครับน่าจะอยากดูกิจกรรมกันแล้วนะครับ โหสังกัดมาขนาดนี้กูไม่ลงก็บ้าแล้ว มายืนคุมในห้องแบบอย่างนี้ ใครมันจะไม่มอง นี่ถ้าพี่โบทไม่มานี่ผมแบบติดลมยาวอะครับทุกคน เอาวันนี้ดีเจของขวัญแข่งป่ะครับเนี่ย วันนี้ดีเจของขวัญน่าจะแข่งนะครับสวดมนต์ สวดมนต์ให้ user ฟังอะไรประมาณเนี้ย ใครอยากดูก็ดูได้นะสวดมนต์ ยังไม่ถึงบ้านเลยเว้ยธรรมดานะไปแว้นอย่างเงี้ยแหละเข้าใจ ห้าร้อยอ่ะห้าร้อยอ่ะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมคิดว่า คนที่ชื่อพี่โบ๊ทนะครับน่าจะพร้อมแล้ว อย่าให้เสียชื่อนิวทาไลซิงครับผม อย่าให้เสียชื่อนิวทาไลซิงไงน้อง นะครับผมไปเปิดห้องใหม่นะครับอันนี้เป็นเปิดห้องเก้าห้าเก้าห้องใหม่ยังไงก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันเดี๋ยวผมโอนยุทธไปให้ อย่าให้เสียชื่อนิวทาไลซิงไงน้อง เดี๋ยวกูจะไปพิมพ์ป้ายไฟ เอฟ ซี ดี เจ Gave เอง ทุกคนเคยแบบเสรีเสรีพรรคเขียวป่ะครับมึงไม่ต้องพิมพ์อะไรเว้ย มึงพิมพ์เลขห้าทั้งห้องยันจบรายการก็ยังฮา โอเคอะ เราจะไปขำกันครับทุกคนครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดรายการ ทุ่มครึ่งนะครับเจอกันเวลาเดิมวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมสวัสดีครับ ไป